วันนี้ผมได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์คืนในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ 157 เลือกปฏิบัติ
จอนนี่มืปราบ เอาคืน แจ้งความเจ้าหน้าที่รัฐ 3 ราย ฐานละเว้นและหมิ่นประมาท ปมรีสอร์ทนิคมลำโดมน้อย ยันสู้เพื่อสิทธิชาวบ้าน ตั้งทนายเกิดผลสู้คดี จอนนี่มืปราบ หรือดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปราม และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แจ้งความดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3 ราย ได้แก่ อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นักวิชาการของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานี ในข้อหาหมิ่นประมาทและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 การดำเนินการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ได้เข้าแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวว่า ดาบตำรวจยุทธพลได้บุกรุกพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย โดยมีการก่อสร้างรีสอร์ทในเขตป่าไม้ส่วนกลาง ที่ห้ามใช้ประโยชน์ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่ของกรมระบุว่าได้แจ้งเตือนให้ยุติการกระทำตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 แต่ไม่ได้รับความร่วมมือ ด้านดาบตำรวจยุทธพลโต้กลับว่าการกระทำของเขาไม่ใช่การบุกรุก แต่เป็นการยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิทธิของชาวบ้านในพื้นที่ ที่ยังไม่ได้รับเอกสารสิทธิในที่ดินจากรัฐ โดยแต่งตั้งทนายความชื่อนายเกิดผลแก้วเกิด เป็นผู้รับผิดชอบคดีในทุกขั้นตอน โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรมเลือกปฏิบัติ เพราะมีรีสอร์ทหลายแห่งในพื้นที่เดียวกัน แต่กลับดำเนินคดีเฉพาะกับเขาเพียงรายเดียว พลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดเผยว่าทางกองบังคับการได้รับเรื่องร้องทุกข์จากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการแล้ว และจะลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งในเรื่องของพื้นที่บุกรุกจำนวนสิ่งปลูกสร้าง และการสอบถามข้อมูลจากผู้นำชุมชนในพื้นที่ พร้อมระบุว่าจะมีการเรียกตัวดาบตำรวจยุทธพลเข้ามาให้ปากคำหากไม่ให้ความร่วมมือ อาจต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย รวมถึงอาจมีการออกหมายค้นหากจำเป็น
ผมได้แจ้งความร้องทุกข์เพื่อรักษาเกียรติชื่อเสียงผมไว้ในข้อหา แจ้งข้อนายวัชระโกแสนตอผมแจ้ง2ข้อหา ข้อหาแรกหมิ่นประมาททำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง และ2ก็คือ157ตรวจมึงอย่าเลือกตรวจมึงตรวจให้หมดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงว่า ผมยินดีให้ตรวจสอบเป็นอย่างยิ่ง หากผมผิดรื้อของผมได้เลยรีสอร์ทของผมรื้อได้เลย แต่ ตรวจต้องตรวจทุกๆรีสอร์ทที่ตั้งมาก่อนผม ตรวจหมู่บ้านตรวจวัดตรวจโรงเรียนด้วยอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันห่างกันเพียงไม่กี่สิบเมตรการที่จะเข้าไปซื้อ ผมต้องตรวจสอบเพราะผมต้องใช้เงินหลายล้านไปซื้อ เป็นการซื้อโดยที่ชาวบ้านเป็นพยานมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอบต.มีหน่วยงานต่างๆรองรับและเป็นการซื้อขายตกกันมาหลายทอด และก่อนที่ผมจะไปอยู่นั้นมีรีสอร์ทเกิดขึ้นมาก่อนนั้นเป็นเกือบ100รีสอร์ท
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการครับท่านกันตพงศ์เนี่ยได้มอบหมายให้คุณวัชระนะครับนักพัฒนาการสังคมพิเศษชำนาญการพิเศษนะครับมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับจอนนี่มือปราบในข้อหาการบุกรุกพื้นที่ป่าที่กันไว้ 20% ของนิคม ลำดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานีนะต่อไปก็คือการไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับว่าเป็นพื้นที่บุกรุกจำนวนเท่าไหร่มีการก่อสร้างอะไรบ้างมีความผิดกฎหมายใดบ้างนะครับซึ่งหลักๆตอนนี้เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษตามพรบจัดสรรการที่ดินเพื่อการครองชีพ 2511 ตามมาตรา 15 นะครับในเรื่องการบุกรุกพื้นที่ส่วนกลาง 20% ของพื้นที่ที่กันไว้ของนิคมสหกรณ์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการในการสอบบันทึกปากคำอยู่นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะร่วมกับผู้กล่าวหานะครับแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็จะทราบว่าพื้นที่เหตุเป็นพื้นที่อะไรเนื้อที่เท่าไหร่นะครับมีความผิดใดบ้างที่จะต้องรายงานให้สื่อมวลชนทราบต่อไปครับ